ทำไมไม่เก็บขึ้นมาล่ะครับ
ก็แค่เศษเงินน่ะแม่ ซื้ออะไรไม่ได้หรอก
รู้ไหมแค่เศษเงินมันก็สำคัญนะครับ รีบเก็บขึ้นมาสิครับ
ถ้าแม่อยากเก็บแม่ก็เก็บเองสิครับ
ถ้าลูกยังคิดแบบนี้ แม่จะไม่ให้ใช้เงินอีกนะครับ น้องเจอเดี๋ยวก่อนครับลูก ลูกรู้ไหมว่าเศษเงินที่ลูกไม่อยากได้เนี่ย มันมีค่ามากมายแค่ไหนสำหรับใครบางคน เศษเงินเนี้ยมีคนต้องการมากมาย แต่เขาไม่มีโอกาส
มันเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะแม่ แม่ครับ ผมหิวแล้วอ่ะ มีอะไรให้ผมกินบ้าง
นี่แม่ซื้อของโปรดของลูกมาด้วยนะ
ว้าว ไม่อร่อยอ่ะ
ทำไมไม่กินให้หมดล่ะครับลูก
มันไม่อร่อยอ่ะครับแม่ ผมไม่กินแล้ว ผมอิ่มแล้วครับ
น้ำโค้กด้วยครับ
ทำไมมาซวยแบบนี้เนี่ย
น้องเจอ เดี๋ยวแม่จะสอนให้หนูรู้จักคุณค่าของมันเอง เอาข้าวไปให้ขอทานสิครับ
ไม่เอาหรอกแม่ ผมเกลียดขอทาน ขอทานมันเหม็น
จะไปหรือไม่ไป
ไปครับ
ไป เดี๋ยวแม่พาไป ไปลุกขึ้นครับ น้องเจอครับ เดี๋ยวลูกลองเอาไปให้คุณลุงคนนั้นดูนะครับ
ครับ คุณลุงครับ คุณลุงกินนี่สิครับ
ขอบใจมากเลยครับ ลุงไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว น้องเป็นคนใจดีจริงๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ น้องเจอครับ เดี๋ยวตามแม่มาไปกัน
คุณลุงครับ พอดีว่าผมทำเสื้อเลอะครับ ถ้าคุณลุงไม่รังเกียจ คุณลุงเอาไปห่มนะครับ
ขอบคุณมากครับ ทุกคืนเวลานอนหนาวมาก ตอนนี้มีเสื้อกันหนาว จะไม่หนาวอีกแล้ว ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
คิดไม่ถึงเลย ว่าน้องจะจิตใจดีขนาดนี้ ขอบคุณครับ
ครับ แม่ครับ ผมไม่คิดเลย แค่เสื้อตัวเดียวจะทำให้คนมีความสุขได้ขนาดนี้
เดี๋ยวเรายังเหลือเศษเหรียญอยู่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวลูกลองเอาไปให้คนที่เขาต้องการดูนะครับ
ครับ
ไปตามแม่มา
พี่ครับ เออผมจะซื้อตั๋วรถกลับบ้านตอนนี้เงินผมขาดอยู่บาทนึง ผมขอพี่หน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีไม่มี
น้องเจอครับ เดี๋ยวลูกลองเอาเหรียญเนี้ยไปให้คุณน้าตรงนั้นดูนะ
ครับ นะครับนะครับ
มีอะไรจ้ะหนู
อืม
นี่หนูให้เงินน้าเหรอ
ใช่ครับ แต่ว่ามันเป็นแค่เศษเงินถ้าน้าไม่
เออน้าไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้น เงินนี้มันสำคัญกับน้ามาก ถ้าน้าไม่มีเงินนี้ น้าก็จะกลับบ้านไม่ได้ น้าไม่ได้กลับบ้านมาหลายปีแล้ว น้าคิดถึงคนที่บ้านมาก ขอบใจมากนะหนู
ครับ แม่ ครับ ผมขอโทษนะครับ ตอนนี้ผมรู้แล้ว ว่าเศษเงิน อาหาร เสื้อผ้า มันมีคุณค่าแค่ไหน ผมขอโทษนะครับแม่ ผมจะไม่ฟุ่มเฟือยอีกแล้ว
คิดได้ตอนนี้ก็ยังไม่สายนะครับลูก ยังมีคนที่ลำบากกว่าเราอีกเยอะเลย อะไรที่เราช่วยกันประหยัดได้เราก็ช่วยกันประหยัดนะครับ ที่สำคัญน่ะ ลูกต้องเป็นเด็กดีแล้วก็คอยช่วยเหลือคนอื่น คนที่เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆนะครับ
ครับ ผมเข้าใจแล้วครับแม่
ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะ
ครับ